เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย กลับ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  นางสารอุตส่าห์วิ่งไปเต้นฝั่งนู้นไม่มีใครมาเต้น ไอ้เราก็กำลังเลงอยู่เมื่อไหร่แหวนจะหล่นแหวนจะหล่นจะให้คนไปเก็บให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ FC อุทัย ผม อุทัยทิพย์ใช่ อ๋อไทยธานีโอเค นึกว่าทางอุทัยทิพย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ยิ้มหน่อยสิทำหน้าบึ้ง เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ถอดนะให้แล้วไม่ถอดนะFC อุทัยทิพย์ ยังมีคนทายอยู่ป่ะ
นี่กล้องอยู่นี่ค่ะมองนี่ มองไปคนละทางหมดเลย
ขอบคุณครับ ฮะ
เขาไว้หยดใส่น้ำ
เด็กๆก็มีคนทา
ทาปาก
ทาปาก ใช่ไหม อะไร ยังไงเรา ตู้เย็นออก ไหนใครได้ตู้เย็นแล้วอ่ะ หัวเราะแล้วหัวเราะ ได้แต่ขนมใช่ไหมไม่เป็นไรเป็นขนมปลุกเสก อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แป๊บนึงเอานี่ไปเก็บอยู่ ฉันไม่ทิ้งเธอหรอก ดูมาตั้งนานก็ดูแม่ตั้งนานเหมือนกัน ดูมาตั้งแต่แม่เด็กๆอ่ะ นั่นแหละตอนเด็กเคยโดดยางกับแม่อยู่ แม่มีประท้วงด้วยเราเดินไปเก็บของแป๊บเดียว ครับ ช่วยหน่อยสิ มีความสุขเนอะบ้านนู้น เอาให้เสร็จก่อน
มีซาว
ชอบจริงคนใส่เอฟเฟกต์ คุณแม่อย่าเพิ่งโดนนะมันเปิดมือนะ ขอบคุณครับ อร่อยมากไดโนเสาร์อะ เอาไปคนเดียว6-7 ชิ้นนะ ไม่รู้หวยมาจากไหน อ๋อแบ่งเพื่อนด้วยโอเคเรามีน้ำใจ คนไทยต้องมีน้ำใจ เอาแล้วไม่รู้ใครล้มใครแล้วจังหวะเมื่อกี้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยแล้วมาถ่ายอะไรน่องถ่ายหน้า
น้องเขาไม่ได้ใหญ่เขาเรียกรากฐานมั่นคง ขอบคุณครับ อะไรนะ เดินทางไกลหลายชั่วโมงไม่ได้กินข้าว ไปตักไข่ดิ ขอบคุณครับ เอ้ามาอีกแล้วอ่ะโอ้โหนึกว่านั่งดูนะเนี่ยโอ้ย หลานกลับบ้านไปแล้ว อ๋อรอดูหนูกลับบ้านเลยเนาะ ขอกอดสักทีอ่ะ ไม่ได้กอดไม่ได้กลับดูท่าไม่ได้กลับ คาเซนโอ้ขอบคุณครับ โอ้แม่ว่าให้เขารู้จักเธอด้วยเห็นไหมล่ะ น้ำปลาไลฟ์สดทุกคนคนไหนน้ำปลาอยู่ไหนชี้สิ นานๆไหนเจอสักที่นึงอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ แม่มีอะไรจะคุยไหม อะไรนะอะไรนะ ตอนแรกก็รอเขามีเมียแล้ว เอายาวแล้วยาวแล้วให้เก้าอี้เสริมเขาตัวนั่งคุยกัน เอามาเราร้องเพลงดีกว่า